สวัสดีครับ พบกับผมในช่อง TO TEE CHANNEL นะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเก็บขี้ตั๊กแตนหรือว่าการเก็บ เศษหญ้าเนเปียหรือว่าเศษใบตองของเพิ่นแล้วครับพี่น้องนะครับ นี่เป็นการที่ เฮาได้เก็บเศษ หญ้าเนเปียออกแล้วนะครับ ส่วนข้างหน้าที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือเป็นมูลของเพิ่นแล้วครับพี่น้องนี่นะครับ นี่นะฮะ นี่เป็นกระสอบที่เฮาได้ใส่ไว้นะครับ ส่วนหญ้าเนเปียนะครับ ผมก็ได้เอาทำกัน นี่ครับ อันนี้เป็นเศษหญ้าเนเปียนะครับ ที่เราได้ทำการเก็บออกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ส่วนตรงกกของมันนะครับ พี่น้องสามารถเอาไปปลูกเป็นหญ้าให้ตั๊กแตนได้นะครับ ตัดเป็นท่อนนะครับ แล้วก็เสียบนำดินนะครับ พี่น้องนี่ติดง่ายครับ นะครับ ของนี่ รู้สึกว่าเพิ่นติดง่ายอยู่ครับหญ้าเนเปียนะครับ ก็ยังบ่ทันตายนะครับ พี่น้องก็สามารถปลูกให้ตั๊กแตนหรือว่าให้ สัตว์ให้งัวให้ควายก็กินได้ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การตัด เศษตัก มูลของเพิ่นออกนะครับ พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ เราเปิดซิปไว้ให้มันตั๊กแตนเราก็สิออกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการตัก เศษขี้เศษมูลของตั๊กแตนออกนะครับ นี่เราได้ทำการเอาใบตองลอยเพิ่นไปกินอยู่ทางในแล้วครับ พี่น้องนี่นะครับ ส่วนขี้ของเพิ่นนี่ผมก็จะกองไว้ข้างๆนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ วิธีการตัก ขี้ของเพิ่นนะครับ สามารถนำขี้ของเพิ่นนี่ไปสามารถไปเฮ็ดเป็นปุ๋ย ใส่ผักใส่ข้าวก็ได้นะครับ พี่น้องนะครับ ประโยชน์ของเพิ่นก็มีหลายอย่างครับพี่น้องเฮาบ่ถิ่มนะครับเฮาใส่กระสอบไว้นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ วิธีการตัก ขี้ตั๊กแตนนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ใส่ขันนะครับ ใส่ขันตัก ค่อยๆตักนะครับ เพราะว่าตักหลายบ่ได้ครับ บางตัวนี่มีตั๊กแตนอยู่ข้างในครับพี่น้อง นี่ครับ เราก็เก็บจับออกครับพี่น้อง เราต้องใจเย็นๆนะครับพี่น้อง เพราะว่าเราใจร้อนบ่ได้ครับ เพราะว่าตัวมันจะอยู่ในขี้ของเพิ่นนะครับ ค่อยๆตักนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องมันจะมีตัวคนอยู่ข้างในนะครับเราก็ค่อยๆเก็บนะครับ ตัวที่เป็นอยู่ข้างในก็มีครับ กระสอบเขาเต็มแล้วครับจะทำการเปลี่ยน กระสอบ นี่นะครับพี่น้องเปลี่ยนกระสอบมาอีกแล้วครับ นี่นะเอาค่อยๆเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง ใจเย็นๆครับ นี่นะครับพี่น้องใส่ไปแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้องนะครับ เฮาทำการเอาขี้ออกเบิดแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่นะครับ นี่นะฮะ เฮาก็จะทำความสะอาดเพิ่นก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่นะครับ ก็บ่ถือว่าสะอาดนะครับ ก็ บ่ให้ขี้เพิ่นทับถมกันหลายแล้วครับพี่น้องนี่นะครับ เดี๋ยวเฮาสิเอา ใบตองมาเติมใส่นะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกันเติมใบตองอีกยาวๆกันเลยครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องขออนุญาตตั้งกล้องนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ ก็จะใบตองยื่นเข้าไปข้างในเลยครับ นี่ครับพี่น้อง กินไปเลยครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ไต่มากินเองครับ นี่แหละครับพี่น้องเสร็จแล้วครับผม นี่ นะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาได้เอาใบตองใส่เพิ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัวตั๊กแตนก็มาครับพี่น้องนี่ สังเกตเบิ่งตัวตั๊กแตนเฮาครับพี่น้อง นี่ฮะ เพิ่นจะอยู่ด้านบนครับพี่น้อง เบิ่งครับ นี่นะครับ เพิ่นจะจับอยู่ข้างบนครับ หลังจากที่เพิ่นเฮาทำความสะอาดเพิ่นนะครับ ตัวเพิ่นก็รู้สึกว่าสิตื่นแล้วครับพี่น้อง นี่เริ่มมีแดดแล้วครับพี่น้องนี่ อีกสักพักนี่เพิ่นก็จะลงมากินใบตองแล้วครับ นี่นะครับ กับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับ อยากได้ไข่ตั๊กแตนหรือว่าอยากได้มุ้งลวดนะครับ ของเฮาก็ฟาร์มเฮาก็มีบริการส่งนะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อนะครับ ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับ ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอสวัสดีครับ